สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบลอหน้าตาบดีแต่ว่าจิตใจงามนะครับ สำหรับคลิปก่อนนะครับผมได้ทำเกี่ยวกับสมุนไพร ชนิดนี้นะครับไปแล้วเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สายพันธุ์นั่นเป็นสายพันธุ์สูงแต่คลิปนี้ผมมา ทำและมาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชม นี่จะเป็นสายพันธุ์เตี้ยนะครับ เขามีชื่อเรียกว่า สมุนไพรหัว ข้าวเย็นใต้นะครับ สำหรับหัวข้าวเย็นใต้เขาที่มีอยู่สองสายพันธุ์เด้อ อันนี้คือสายพันธุ์เตี้ยนะครับ ใบลักษณะของเขานี่บ่คือกันเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าคุณประโยชน์สรรพคุณของเขาเหมือนกันนะครับ แก้โรคร้ายโรคมะทุกชนิดโรคมะต่างๆนะครับทุกคน หัวของเขารากของเขาที่อยู่ใต้ดินนี่แหละ จะคือๆกันเลยนะครับเหมือนกัน กับชนิดที่พันสูงนะครับ แต่ว่า ต้นนี้อาจจะหัวเล็กกว่ากว่าต้นสูงนะครับแต่ว่าลักษณะคือกันสีก็คือกันกินเหมือนกันหมดนะครับ ประโยชน์สรรพคุณเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็น ต้นหัวค้อนกระแตคือกันแต่ว่าเพื่อนบ่เอื้นหัวค้อนกระแตนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับเพื่อนสิเอื้น หัวเข่าเย็นใต้โดยตรงนะครับ ถ้าต้นสูงเพื่อนจะเรียกหัวค้อนกระแต นะครับท่านผู้ชม เมล็ดของเขาคือกันนะครับเมล็ดของเขา จะเหมือนกันกับต้นพันธุ์สูงนะครับ สำหรับพันธุ์เตี้ยเขาสิเกิดอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมาขุดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ จะมาขุดหัวของเขาให้เบิ่งแล้วก็สิเอาไปอนุรักษ์ไว้ นี่แหละคือต้นหัวข้าวเย็นใต้นะครับ มันมีสองสายพันธุ์และคลิปก่อนผมก็ทำสายพันธุ์ที่ต้นสูง และคลิปนี้ผมมานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งอันนี้คือเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์เตี้ยนะครับ เขาสิเกิดทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ตามป่าตามโคกตามป่าเห็ดนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่บางจังหวัดก็บ่มีนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นแชทมาหาผมเพิ่นทักมาหาผมเพิ่นว่าบ่มีเด้อ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ขุดเอาหัวเอารากของเขาไปตากแดดไว้ลองเบิ่งนะครับแต่ว่าผมสิเฮ็ดผมสิทำให้ ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อคอยติดตามช่องของ อ้ายวีระคนชัยภูมิไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปของอ้ายวีระคนชัยภูมิคิดว่าดีเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดรูปหัวใจ กดแชร์กดแชร์เพื่อเปลี่ยนวิทยาทานให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับ ช่องของอ้ายวีระคนชัยภูมิสินำสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆที่อยู่น้ำโคกน้ำป่า ที่มีประโยชน์แก่ทุกคนแก่สังคมนะครับ ผมจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมจังซี่ตลอดนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ อ้ายวีระคนชัยภูมิเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับ